และคู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการ เป็นการพบกันระหว่างคัมแบ็ก ทีเคยุทธนาพบกับวินมอรัตนบัณฑิตครับในพิกัด 127 ปอนด์ร่างกายดีนะครับแล้วก็ฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้ถือว่าร่างกายดีด้วยกันทั้งคู่ คัมแบ็ก ทีเคยุทธนาครับหรือว่าซันแบ็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับยอดพานุสิทธิ์ดาบไหมคัมแบ็ก ทีเคยุทธนาครับเป็นมวยซ้ายทั้งแถบครับเป็นมวยอายุ 21 ปีส่วนสูง 175 เซนติเมตรครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมืออาวุธหนักอาวุธแรงสูงยาวครับจากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย ทีเคยุทธนา คัมแบ็กครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวครับเป็นมวยซ้ายฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายถือว่าเป็นมวยซ้ายจัดจ้านครับอาวุธเตะซ้ายหนีออกได้เนียนตาเลยครับลูกเตะซ้ายนะครับเป็นมวยที่สามารถเตะซ้ายได้ตั้งแต่ยก1ยันยกที่5คล้ายๆกับแสงมณีนะครับมีซ้ายซ้ายผ่านซ้ายผ่านเตะซ้ายไปเรื่อยๆครับลูกเตะซ้ายแต่ละทีนี่นะครับชัดเจนแล้วก็เตะแล้วดูแล้วค่อนข้างเท่ค่อนข้างหล่อนะครับคล้ายๆกับแสงมณีนะครับดูวิธีการเตะหรือว่านะครับทรงมวยในการเตะวงในก็มีลูกไล่แขนนะครับและก็ที่สำคัญมีลูกศอกนะครับที่อันตรายเป็นอย่างมากครับลูกหมัดต่อยได้ค่อนข้างคมแต่ลูกศอกนี่ถือว่าหนักเลยครับทางด้าน ของคัมแบ็คครับถ้าคู่ต่อสู้พลาดนะครับมีโอกาสที่จะโดนต่อยให้เสียทรงเสียอาการหรือว่าโดนต่อยให้เสียนับได้เหมือนกันครับ ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังครับมีแพ้คะแนนด้านเพชรโฟกัสแอดสันป่าตอง แพ้คะแนนทางด้านคมเพชรโชติบางแสนล่าสุดมาชนะคะแนนทางด้านดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์มาล่าสุดที่ศึกมือ ล่าสุดครับมาแพ้ ล่าสุดครับมาชนะคะแนนทางด้านดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์มาล่าสุดที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับซึ่งนะครับทางด้าน คัมแบ็กนะครับก็ได้ทาบชั้นกับทางด้านคมเพชรไปแล้วรอบหนึ่งครับแต่ว่าวันนั้นครับ3ยกก็ถือว่าทำได้ดีครับแต่มาพลาดในยก4แล้วก็ยกที่5ส่วนด้านคู่ชกวันนี้ครับเป็นทางด้านวินมอรัตนบัณฑิตครับวินมอรัตนบัณฑิตครับเป็นมวยอายุ 22 ปีส่วนสูง 169 เซนติเมตรครับเป็นมวยขวาเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าบวกฝีมือครับทางด้านวินมอรัตนบัณฑิตเป็นมวยจากอำเภอหนองบัวแดงครับจังหวัดชัยภูมิปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย FA Group ครับใกล้ๆกับเวทีมวยช่อง7สี วินครับเป็นมวยประเภทมวยเข่าเหนียวหนึบครับเตะขวาต่อยขวาสามารถเล่นฝีมือได้ครับสามารถถอยตั้งรับได้และก็สามารถเดินทำได้ครับวันนี้ครับวินครับต้องมาเดินเข้าหาอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเรื่องฝีมือมวยวันนี้ดูว่าเป็นรองครับวินครับก็เป็นมวยเหนียวหนึบเหมือนกันครับประเภทปั้มรัดฟัดตีเตะขวาต่อยขวาอาวุธนี่ถือว่าหลากหลายเหมือนกันครับทางด้านวินมอรัตนบัณฑิตแต่วันนี้ครับต้องดูที่ความเร็วของวินด้วยครับถ้าหากว่าความเร็วสู้ได้ครับก็มีโอกาสพลิกชนะได้เหมือนกันครับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังก็มีแพ้น็อกยกที่3นั่นดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ ชนะคะแนนนั่นแลมบองสอธีรพัฒน์ล่าสุดครับมาแพ้คะแนนนั่นแลมบองสอธีรพัฒน์มาล่าสุดที่ศึกมวยไทยพันธมิตรสัญจรครับซึ่งวันนั้นดูว่าวินน่าชนะมากกว่าแพ้นะครับแต่ว่าก็ นะครับกรรมการก็ตัดสินค้านสายตาผู้ชมหลายๆคนเลยวันนั้น สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างคัมแบ็กทีเคยุทธนาพบกับวินมอรัตนบัณฑิตครับในพิกัด 127 ปอนด์คัมแบ็กทีเคยุทธนาครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอาศัยจังหวะ 2 จังหวะ 3 ครับมีลูกหมัดที่เป็นลูกที่ต่อยได้ค่อนข้างแม่นแล้วก็ค่อนข้างคมลูกศอกนี่ครับถือว่ามีลูกศอกครับที่นะครับฟันศอกได้ แรงครับทางด้านคัมแบ็กเหลี่ยมตัวฝีมือมวยวันนี้ครับไม่เป็นรองครับส่วนคู่ชกวันนี้ครับวินมอรัตนบัณฑิตครับวินครับเป็นมวยเพศมวยเหนียวหนึบครับประเภทเตะขวาต่อยขวาไล่คุกวงในปั้มรัดฟัดตีนะครับอาวุธนี่ถือว่าหลากหลายเหมือนกันครับทางด้านวินแต่วันนี้ครับวินครับส่วนมากแล้วครับแพ้นี่จะแพ้มวยซ้ายฝีมือครับทางด้านวินครับไม่ค่อยชอบชกกับมวยที่เป็นมวยซ้ายเท่าไหร่ครับถ้าหากว่าชกกับมวยซ้าย จะแพ้มากกว่าชนะครับ วันนี้ครับส่วนตัวดูว่าคัมแบ็กดีกว่าทุกอย่างเลยนะคู่นี้นะครับส่วนตัวออกชอบที่คัมแบ็กทีเคยุทธนาเป็นมวยที่ นะครับมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงครับวันนี้ดูองค์ประกอบหลายๆอย่างแล้วนะครับคัมแบ็กนะครับถ้าหากว่าไม่โดนนับไม่โดนน็อกวันนี้มีโอกาสเก็บชัยชนะได้ค่อนข้างสูงครับแต่ว่ามวยไทยมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนครับบางทีนะครับ บางคนอาจจะมองว่าคนนั้นน่าชนะเป็นอย่างมากแต่พอชกไปแล้วก็แพ้บ้างมีบ้างครับ ดังนั้นแล้วครับก็พยายามดูเนื้อตัวแล้วก็พยายามดูองค์ประกอบหลายๆอย่างครับแต่ว่าส่วนตัววันนี้ครับส่วนตัวก็มองไปที่คัมแบ็กทีเคยุทธนาครับจะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ชื่นชอบที่คัมแบ็กทีเคยุทธนาครับมวยแพ้ยากวันนี้ครับส่วนตัวออกไปที่ทางด้านพยัคฆ์สีขอนเพชรแสงทองนะครับจัดเป็นมวยแพ้ยากของรายการในวันนี้ครับ